ใน EP นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเก้าอี้สุขภาพกับเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็เรื่องของการใช้งานการนำมาจัดโต๊ะคอม desk setup ของเราเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจครับเดี๋ยวนี้ฟังนะครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวเก้าอี้สุขภาพกันดีกว่านะคือเก้าอี้ที่ออกแบบโดยคำนึงถึงสรีระของร่างกายมนุษย์ โดยทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้เราสามารถนั่งทำงานได้อย่างถูกต้องถูกท่าทางเนาะและรองรับส่วนต่างๆของร่างกายตอนที่เรานั่งทำให้ไม่เกิดอาการปวดเมื่อยหรือว่าช่วยให้การปวดเมื่อยเนี่ยลดน้อยลงตัวเก้าอี้สุขภาพส่วนใหญ่นะครับก็จะมาในรูปแบบของพนักพิงตาข่ายนะครับระบายความร้อนได้ก็มี lumbar support เพื่อรองรับหลังของเรานั่นเอง ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ทำงานนั่งโต๊ะทั้งวันเนี่ย การมีเก้าอี้สุขภาพมาใช้นะครับ ก็ทำให้เราสบายตัวแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากอาการปวดเมื่อยมากขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกตัวนะครับก็คือเก้าอี้เกมมิ่งคือเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามดูเท่เป็นเอกลักษณ์ด้านวัสดุส่วนใหญ่มักจะใช้เป็นเบาะที่มองครั้งแรกเนี่ยจะต้องนึกถึงความแน่นแข็งแรงคล้ายๆ กับเบาะรถยนต์หรือว่าเบาะรถแข่งนั่นเอง แต่เมื่อนั่งแล้วก็จะมีความนุ่มสบายนั่งได้เพลิดเพลินให้ feeling อีกแบบหนึ่งของเก้าอี้เลยก็ว่าได้ ต่อมาฮะเดี๋ยวเรามาดูจุดแตกต่างของเก้าอี้2ตัวนี้กันดีกว่าครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อย่างแรกครับในเรื่องของการรองรับสรีระเก้าอี้สุขภาพจะเน้นเรื่องของการรับสรีระร่างกายที่ถูกกดทับ และช่วยให้คนที่นั่งเนี่ยนั่งได้ถูกท่าทางมากยิ่งขึ้น ซึ่งเก้าอี้สุขภาพเนี่ยจะสามารถปรับระดับได้มากกว่า สามารถรับส่วนที่ถูกกดทับเวลาที่เรานั่งนานๆได้ กล้ามเนื้อส่วนนั้นเนี่ยก็จะไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะจนเกิดอาการล้าหรือว่าปวดเมื่อยขึ้นนั่นเองเก้าอี้เกมมิ่งก็มีการรองรับสรีระเช่นกันนะครับแต่ว่าจะปรับระดับไม่ค่อยได้เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครจะเลือกเก้าอี้เกมมิ่งที่เข้ากับสรีระของเรานั้นนะครับก็ต้องเลือกขนาดที่พอดีแบบมากๆเลยต้องลองไปนั่งทุกตัวเลย ต่อมาเป็นเรื่องของการระบายความร้อนเก้าอี้สุขภาพนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นเก้าอี้ตาข่ายในส่วนนี้นะเก้าอี้สุขภาพจะสามารถระบายความร้อนที่สะสมจากร่างกายของเราได้ดีกว่า ช่วยไม่ทำให้ร้อนหลังหรือว่าร้อนก้นได้ในการที่เรามีความร้อนสะสมเนี่ยมันจะแบบทำให้เรานั่งไม่ค่อยสบาย แล้วก็เสียสมาธิในการทำงานได้ ส่วนการระบายความร้อนของเก้าอี้เกมมิ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วัสดุที่หุ้มด้วยหนังหรือว่าผ้าเวลาดูแล้วเนี่ยมันมีความเท่แต่ว่ามันมีปัญหาคือเรื่องของการเก็บความร้อนนะครับเวลาที่เรานั่งนานๆนะแต่ถ้าเปิดแอร์ตลอดก็ไม่น่าจะมีปัญหาต่อมาเป็นเรื่องของการปรับระดับต่างๆของเก้าอี้เก้าอี้สุขภาพเนี่ยสามารถปรับส่วนต่างๆของเก้าอี้ได้มากกว่าเก้าอี้เกมมิ่งเลยจึงสามารถรองรับร่างกายของเราได้ดีกว่าเก้าอี้เกมมิ่งก็จะมีส่วนที่เว้าโค้งนะครับรองรับสรีระเช่นกันนะอาจจะปรับได้ไม่มากสักเท่าไหร่เขาก็จะมีความสปอร์ตอย่างที่หลายๆคนรู้กันว่าเก้าอี้เกมมิ่งจะทำตามเบาะรถแข่งนะครับก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของการปรับที่มันเยอะมากนะครับส่วนโค้งรองรับหลังเราก็อาจจะมีน้อยกว่า อาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อสำหรับคนตัวเล็กสักเท่าไหร่เพราะว่าพอคนตัวเล็กเนี่ยนั่งลงไปมันอาจจะรู้สึกว่ามันจมไปกับเก้าอี้เลยนะอาจจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนที่เคยนั่งเก้าอี้เกมมิ่งมาก่อน ต่อมาเป็นเรื่องของดีไซน์ที่แตกต่างครับตัวเก้าอี้สุขภาพดีไซน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใกล้ๆหรือคล้ายๆกันนะครับดีไซน์และสีเนี่ยมีให้เลือกไม่เยอะมากเท่ากับเก้าอี้เกมมิ่งที่มีดีไซน์เฉพาะของแต่ละตัวแถมยังมีให้เลือกที่หลากหลายกว่ามากๆ ขึ้นอยู่กับความชอบของทุกๆคนเลย ทั้งรูปแบบ บสีสันหรือว่าตัววัสดุที่ใช้หุ้มเบาะเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าหากนำมาเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเก้าอี้สุขภาพและเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรสำหรับราคาก็เรียกว่ามีตั้งแต่หลักพันต้นๆจนถึงหมื่นปลายๆเลยทีเดียวก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่เรามาแนะนำกันนะครับว่าเราจะเลือกเก้าอี้เกมมิ่งหรือเก้าอี้สุขภาพดีถ้าหากใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังจะเลือกซื้อเก้าอี้เนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณสามารถเลือกซื้อเก้าอี้ได้อย่างดีแล้วก็เหมาะสมกับคุณนั่นเองส่วนใครนะครับที่กำลังหาเก้าอี้สุขภาพอยู่นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนดีเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่โชว์รูม dreamdesk โครงการดราก้อนทาวน์จุฬาซอย 5 ของเราได้เลยนะครับเรามีเก้าอี้หลากหลายรุ่นให้ทุกๆคนเนี่ยได้เลือกใช้เลือกนั่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเก้าอี้ที่ถูกทำมาเพื่อหลัก ergonomic โดยเฉพาะเลยใน EP นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า bye ครับ